สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ เป็นการฝึกหัดพิณเบื้องต้นนะครับการเป็นการร่วมโน้ต บทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ จากคน ผู้ที่ผ่านมาแล้วนะครับเราก็มาร่วมโน้ตกันนะครับ บทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ที่ผมสอนไปนะครับ 1 2 3 นะครับเอามาท่องโน้ตเบื้องก่อนครับ ท่องโน้ตนะครับ บทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ ละบทที่ ท่องโน้ตครับลาซอลลามีซอลลา ซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา มีลาซอลลามีซอลลาซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา ลาซอลมีลาซอลมีเรโดเรมี โดลาซอลมีลาซอลมีเรโดเรมี สีมีประมาณนี้นะครับ ที่สอนไปนะครับคนที่ผ่านแล้วนะครับ เอากลับมาร่วมโน้ตกันนะครับผมจะดีดให้เบิ่งนะครับ ท่องโน้ตไปน้ำนะครับ เริ่มครับ ลาซอลลามีซอลลา ซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา มีลาซอลลามีซอลลา ซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา ลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมี โดลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมี อีกรอบหนึ่งครับ ซาซาลาซอลลามีซอลลาซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา มีลาซอลลามีซอลลา ซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา ลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมี โดลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมี โน้ตเท่าที่เล่นไปรอบเดียวนะครับบ่ซ้ำเราค่อย จบเราค่อยขึ้นมาซ้ำอีกนะครับ ถึงบรรทัดที่6เราขึ้นมาซ้ำเอา เพื่อความง่ายเข้าใจครับประกอบดนตรีไปน้ำนะครับผมใส่ความเร็วอยู่ที่60นะครับ เอามาลองฟังเบิ่งครับ เพิ่มความดังนิดนึง ครับ เริ่มครับ ลาครับ ลา ขึ้นไม้ครับต้องลดพร้อม ลาซอลลามีซอลลา ซอลลา โดลาลาโดซอลลามีซอลลา มีลา ซอลลามีซอลลา ซอลลาโดลาลาโดซอลลามีซอลลา ลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมีโดลาซอลมีลาซอลมีเรมีโดเรมี นี่คือเป็นตัวอย่างการเล่นนะครับต้องเป็นคนที่ ทรงผ่านแล้วนะครับทรงผ่าน บทที่1ที่2ที่3มานะครับเอากับไปเรียนรวมสี่ส่วนสมาชิกคนท่านเดียวผ่านกะ ให้ไปเอาทีละท่อนนะครับให้มันผ่านนะครับ เขาก็สิประมาณนี้นะครับเรียน มันจะเป็นลายเตยโค้งนะครับ ฝากไว้ฝึกกันส่วนโน้ตผมมีท้ายลงให้ส่วนการดีด กะ เป็นตามที่คลิปที่สอนไปนะครับผู้ทรงผ่านแล้วก็ผ่านก็มาเรียนต่อกันได้เลยนะครับ ครับผมก็สิมีเสียงรบกวนเนี่ยฝากไว้ฝึกกันเท่านี้ครับ